ก็เป็นคู่สองทุ่มนะครับ เมืองทองต้องมีแต้มเพื่อที่จะขึ้นมาจ่าฝูงนะถ้าช่องว่างเท่าเดิมก็ต้องเก็บสามแต้มแล้วเริ่มมาได้โอกาสก่อนโดยเจโบทอยแต่ว่าบางเกินไปครับเอาชนะแนวรับของสงขลาได้หมดแล้วโดยเฉพาะคนนี้ที่ออกมาไม่เจอบอล
วันนี้เขาก็ส่งสัญญาณแล้วก็ว่าจะโจมตีด้านข้างแน่นอนจากลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็เกือบทำได้หลายครั้งนะครับ
ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังศูนย์ศูนย์บอลยาวของ ศิวกรให้มาตอนนี้ก็เจโบทอยขึ้นได้แล้วก็ตรงตัวของนันทพล ไม่แพ้มาสิบเอ็ดนัดติดแล้วเจ้าถิ่นทีนี้โอกาสของสงขลาบ้างจาก อนุวัฒน์ให้กับเลนนานดาวซิวายิงไม่ละเอียดก็ไม่เข้ากรอบโอกาสทองครั้งแรกที่สงขลามีก็กวินไม่ต้องเซฟอะไรเมื่อยิงได้ไม่ดีพอของเลนนานดาวซิวาตัวใหม่ ยังศูนย์ศูนย์และบอลยาวของสงขลามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งจังหวะพัก ตรงนี้ของทางเลนานได้ยิงแต่ก็ลื่นแล้วก็หมดพื้นเกินไปไม่เข้ากรอบด้วยครับ
ตรงนี้ก็ทำให้กวินเจ็บได้มั้งครับเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับรู้สึก
มีหลังจากนั้นมาก็มีปะทะกันอีกหนึ่งจังหวะด้วยนะครับ
ใช่ครับ
บอลไม่เข้ากรอบ ยังศูนย์ศูนย์ ดูจังหวะลุยมาตรงนี้ของอนุวัฒน์นาคเกษมที่ใกล้เคียงอีกหนึ่งครั้งที่สงขลาจะได้แล้วก็ซ้ำโดยเคนวินเซนต์แล้วก็ติดบล็อกบอด้าได้บอด้ามาทางบอลดีขึ้นนะครับตัวเซนเตอร์ของ เอส จี เมืองทองดูแข็งแกร่งแล้วก็ทางบอลดีทีเดียวครับ
บอลระดับโตโยต้าไทยลีกเนี่ยถ้ามีโอกาสทำได้ขนาดนี้ทำไม่ได้นี่แย่แน่ครับตอนระยะหลังยุบแน่
ก็ต้องบอกว่าสงขลาไม่คมด้วยนะครับวันนี้
ใช่ครับ
ครับดูกันเสด็จเปิดมาแล้วจังหวะโฉบมาโขกเปลี่ยนทางของวุฒิของทางมาริโอยอฟสกี้แต่ก็ บางเกินไป
แหมตรงนี้มงถูกจะถูกแล้วนะครับแต่โดนบางไปนิดนึงครับโดนหน้าผากแล้วนะครับแต่บอลบางไปหน่อย
สงขลามีโอกาสบ้าง จากครึ่งหลังครับลูกยิงไกลแต่ก็ไม่เข้ากรอบ บอลวิทยาให้มาแล้วดูปานเทพได้ซัด บอลพุ่งแต่ก็ยังยัง ไม่ต้องให้วิทุศักดิ์ที่ลงมาในครึ่งหลังต้องเซฟอะไรยิงไกลของเจโบทอยก็ไม่เข้ากรอบเหมือนกันเป็นวันที่ฝนตกแล้วบอลลื่นพวกเล่นเอาฟิลก็ใช้ยิงไกลเพื่อที่บอลเข้ากรอบแล้วผู้เสาตัวไม่กล้ารับจังหวะโต้มาอีกครั้งของทางสงขลาซึ่งน่าน่าจะได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะตวัดยิงตรงนี้ของเลนันดาซิวาถอยมาไม่พอครับไม่พอวงที่จะ ตวัดบอลให้เข้ากรอบได้ก็เลย ไม่ได้อะไรลูกเตะมุมโอกาสที่จะขึ้นนำใกล้เคียงที่สุดของทางเมืองทองแต่ก็ติดนันทพลครับเซฟจังหวะแรกจากลูกโขกก่อนแล้วก็เซฟจังหวะซ้ำของทศพลลาเทศได้จังหวะแรกโขกโดยวุฒิชัยติดนันทพลกระชอกมาทศพลซ้ำแต่ก็ติดขาอีกครั้งของนันทพลนะครับ
ก็ส่งสัญญาณแล้วว่าจะเสียประตูหน้าลูกนี้นะครับทางสงขลาเริ่มเริ่มเขาขยับมาใกล้ๆเรื่อยแล้วครับ
เริ่มปิดไม่อยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมาจนได้จากทะลุช่องตรงนี้ของศิวกรให้กับวุฒิชัยทาทองนาทีเจ็ดสิบแปดต่อเจ็ดสิบเก้าครับ
เขานวดจนอยู่จนเกิดช่องจนได้ครับวุฒิชัยก็อดทนจริงๆหาช่องเจอจนได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ทรูมาสวยมากตามช่องโอ้โห
ดูนิดๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าธงไม่ขึ้นตัวออกตัวดูเหลื่อมอยู่ครึ่งตัวของทางวุฒิชัย
นะครับ
เมื่อธงไม่ขึ้นเกมก็เดินต่อแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำของ เอส ซี จี เมืองทอง
ยิงสวยมากครับวันนี้วุฒิชัยครับ
เราลูกฟรีคิกเกือบจะ สองศูนย์ จากมาริโอให้กับมิลานบูโรที่ลงตัวสำรองแต่ก็ยังแค่ หนึ่งศูนย์ เท่าเดิมโฉบมาตามสูตรบอลโดนหนาเกินไปครับมิลาน เราลูกฟรีคิกของทางสงขลาน่าจะตีเสมอได้เลยแต่ก็ซากิลินตัวสำรองแย่งจบกันกับอานบุงเกินก็ทำให้บอลไม่เข้ากรอบจังหวะที่ทางเมืองทองป้องกันไม่ได้หลวมแล้วแต่ว่า สงขลาก็เก็บกินไม่ได้เหมือนกันในโต้กลับเร็วมาเป็นจังหวะที่ตอกย้ำชัยชนะเกมนี้ของเอสซีจีเมืองทองโดยมิลานบูวาโลยกยกหลอกแล้วก็แปเข้าไปง่ายๆมากันสามต่อสามครับมิลานใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วนิ่งมากลูกนี้โยกหลอกตัวประกบด่านเดียวที่มีอยู่โยกผ่านได้แล้วก็แปง่ายๆ
โชว์ทักษะในการเลี้ยงได้สวยมากตรงนี้ครับเลี้ยงเลยครับดูครับโยกไปทางขวาแล้วตบด้วยเท้าด้านในเข้ามาด้านในยิงด้วยเท้าซ้ายเลยนะครับ
เฉียบขาดมากนะครับ
เบสิกในการเลี้ยงดีมากครับตรงนี้
จังหวะนี้ หลอกอานเนี่ย ทิ้งตัวไปคนละทางทำให้เอสซีจีเมืองทองนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ในช่วงทดเวลาห้าทีแล้วก็จบเกมเป็นว่าเจ้าถิ่นทำได้ครับเอสซีจีเมืองทองเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้งแล้วก็ห่างรองจ่าฝูงอยู่สามคะแนน